สวัสดีครับช่องพ่อสมชายคุณสีนะครับ วันนี้มาดูวิถีชีวิตการเกี่ยวข้าวแบบ พื้นบ้านนะครับ ของชาวบ้านจาน ตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ช่องพ่อสมชายคุณสีนะครับ มาดูวิถีชีวิตการเกี่ยวข้าวแบบ บ้านๆนะครับ พื้นบ้านนะครับ นี่ครับข้าวก็สวยคนเกี่ยวก็สวยครับ ดูนะครับ ใช้เกี่ยวมือนะครับ เกี่ยวมือนะครับ <laughs> เลี้ยววะครับมือนี้เลี้ยววะ <laughs> โอ้พ้นเว้ากับมวลนะครับ การพูดการจากกับมวลครับเพราะใช้บัญญาณนี่ครับ <laughs> พระเจ้าให้เลี้ยวมือนี้แหละครับ นี่เขานั่นแก้นี่ครับ พามาดูสิวิถีชีวิตของบ้านนั่นนะครับที่ชนบทนะครับ อีสานนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ผมมาขายไอศครีมด้วยนะครับ <laughs> ขายไอศครีมครับ มาถ่ายคลิปลง YouTube พร้อมครับ โอ้วิวทิวทัศน์แถวนี้ก็สวยนะครับ น้ำครับ เขียวชอุ่มนะครับนี่ดูบรรยากาศธรรมชาติครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ มีน้ำตกด้วยนะครับทางนู้น น้ำตกฝายน้ำล้นครับ พาไปดูฝายน้ำล้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเอาช่องให้ได้ครับ <laughs> ดูเบื้องหน้าแล้วดูเบื้องหลังมั่งครับ <laughs> ครับสุดยอดครับสุดยอด <laughs> ไทยบัจจานครับไทยบัจจาน <laughs> เดี๋ยวไปเบื้องน้ำตกกันจะเข้าครับ เดี๋ยวจะมาแจกช่องครับพ่อสมชายคนสี ผมเห็นน้ำตกงามๆนี่นะ ครับ ไทยบ้านจานยิ้มสวยๆครับ โอ้ดอกไม้ก็มีครับ ดอกเหลืองนี่ ของไรครับ อันดอกนั้นก็มีกระถินนรงค์นะครับ กระถินนรงค์นะครับ พี่น้อง ดูน้ำตกนะครับ พี่น้องน้ำตกครับ น้ำตก ดูน้ำตกนะครับ ตกสวยๆครับฝายน้ำร้นครับ อยู่บ้านจานตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe พ่อสมชายคุณสีด้วยนะครับ มีสองช่องนะครับ พ่อสมชายคุณสีกับพ่อสมชายคุณสีสองนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ต้นไม้ครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ ดูครับน้ำใสครับ น้ำใสครับ น้ำใส ดูบรรยากาศธรรมชาติน่าอยู่นะครับ แถวชนบทอีสาน ดูนะครับ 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 บรรยากาศเรื่อยๆนะครับ พี่น้องน้ำสวยๆครับพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe พ่อสมชายคนสีด้วยนะครับ ให้เพื่อนชาวยูทูบหายโศกหายโรคหายภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ